สวัสดีครับโรนินนะครับ วันนี้อยู่กับผม โรนินนะครับเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วโรนินจะพูดทำไมอีกวะ ก็จะมารีวิวชุดฮายาโตะตัวใหม่ ไม่ใช่เดี๋ยวตัวละครใหม่ ร่างสองเนี่ย อันนี้ร่างแรก นี่ร่างสอง เดียวเหมือนกันนะเนี่ย ก็พลังก็คือแล้วเขาเรียกว่าก็เหมือนคิลลี่อ่ะ อันแรกก็สร้าง damage หมื่นหกนะใช้ใช้คาตานะฟันศัตรูสามครั้ง แล้วก็สังหารคนอ่ะต่ำคือเลือดต่ำกว่าร้อยอ่ะประมาณสักห้าสิบอย่างเงี้ยแล้วคุณค่อยฆ่ามันอ่ะให้ครบสิบคน ส่วนอันสุดท้ายก็ Booyah สิบครั้งก็ชนะสิบครั้งเนาะ นี่มาดู skill มันดีกว่า Art of Blade นะครับ ลดความเสียหายที่ได้รับจากอะไรอะ จากด้านหน้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามวิ cooldown ห้าสิบวิ ถ้าทำการยิงจะยกเลิก skill อ๋อก็คือเหมือนว่า ผมจะอธิบายยังไงอะ ถ้าเรากดใช้นี้ใช่ไหมมันจะเปิดใช้ได้แค่สามวิ เราจะยิงปืนไม่ได้คือยิงได้แหละแต่ถ้าเรายิงปืน skill ก็จะหาย มันก็เหมือนการป้องกันอะเข้าใจไหม เออไม่เข้าใจเหมือนกัน
Wow.
เดี๋ยวเราไปเล่นไฮไลท์กัน
Okay.
นะเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนโอเคเดี๋ยวไปเจอในฟรีสไตล์โอเคแล้วเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอืม ก็ ผมว่าชุดมันก็เฟี้ยวนะเนี่ย ชุดมันโอเคเลยผมว่ามันมันโอเคอ่ะอืมผมก็เปลี่ยนอ่ะเป็นมันมันม้วนกันมันม้วนเป็นกระจุกเลย อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวอันนี้ด้วยไอเคสอืม อืม อืมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกม ท่านลั่นเร็ว โอ้โห โอ้โห อ่ะผมจะเปิดใช้ skill เฮ้ยเฮ้ยจริงๆมันยิงไม่เข้าจริงๆถ้าเราไม่กดใช้ปืนอ่ะเมื่อกี้มันยิงไม่เข้าจริงๆอ่ะ เอ้ยเฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ อืม โอ้โห อืม สวย โอ้ยไปแล้วครับไปแล้วครับ cooldown ห้าสิบวิ โอ้โห ไม่โดนเลยว่ะ อย่างนี้ไม่ค่อยเยอะยิงหัวว่ะเอาแต่ตัว ดูดิไม่ไหวเลย โอ้ยเมื่อไหร่จะ skill จะมาเนี้ยรีวิวเอ้ยไม่ใช่ cooldown โคตรนาน มาแล้ว skill มาแล้วอ่ะผมกดใช้สามวิ เอาไม่ยิงอ่ะโอ้โหเสียดาย เสียดาย skill เลยไม่ยิง เอาเป็นว่ามันกันนะมันกันถ้าเราถ้าเรากดใช้ปืนเดี๋ยวมันจะไม่กัน จริงๆถ้าเราวิ่งไปกด skill ปุ๊บไม่ใช้ปืนเลยมันจะกัน โอ้ skill ไม่มาทีวะ อ่า อ่าผมจะกดใช้ skill มันไม่ยิงวะโอ้จบแล้ว มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนเอล็อกไงเอล็อกมันใช้ได้ตลอด โอ้โหวันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย จะถ้าจะผิดนะครับพอดีบางทีตายมันจะมันตายง่าย โอ้โหสุดยอดไปเลย สวย อืม โอเค ผมก็จะมารีวิวประมาณนี้ โอ้โหกดใช้ skill ไม่ทัน เสียดายว่ะท่านผู้ชม มันใช้ได้สามวิอะมันไม่ใช้ได้นาน
In their tongue, he is Dovahkiin,
ใช้ skill ไป
Dragonborn.
กันกัน อันนี้ดีกว่าไฮไลท์ เจอกันในไฮไลท์
Não fique estressadinha, calma amor, não se exponha. Não fique estressadinha, calma amor, não se exponha. Você é tipo pantufa, em casa é gostosinha, mas fora passo vergonha, mas fora passo vergonha. Tuts, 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 quero ver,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  quero ver. Tuts, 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 quero ver. Hoje eu fico com a outra pensando em você.
D J Lucas Beats.
Hoje eu fico com a outra pensando em você. Hoje eu fico com a outra pensando em você. Tuts, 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 quero ver. Tuts, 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 quero ver. Hoje eu fico com a outra.